Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 2 ที่เชียงใหม่ เดี๋ยววันนี้โยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ดอยสุเทพกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปหาเช่ารถกันก่อนนะคะ เราจะแว้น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 มอไซค์ไปกันค่ะ ตามโยมาเลยค่ะ ร้านเช่ามอไซค์ก็ไม่ไกลจากที่พักคันละ 350 บาทถึง 400 บาทต่อวันแล้วแต่รุ่นนะคะ แล้วก็วางเงินประกันไว้ 5,000 บาทค่ะ อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ขับรถมาตามถนนหมายเลข 1004 ขับมาถึงสี่แยกห้างมายา เราก็ตรงไปเลยค่ะทุกคน ขับตรงไปเรื่อยๆ เราก็จะผ่านมหาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ตรงข้างรั้วมหาลัยก็จะมีคิวรถแดงนำเที่ยวไปดอยสุเทพ ราคาขาขึ้น 50 บาท ขาลงก็ 50 บาทเหมือนกัน เที่ยวหนึ่งก็ครบ 10 คนรถแดงก็จะพาขึ้นไปเที่ยวที่ดอยสุเทพเลยค่ะ ส่วนโยตอนนี้ก็แว้นไปกันต่อค่ะทุกคน นี่โยก็ขับรถออกมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ว่าจะขับรถไปให้ถึงดอยสุเทพในช่วงเช้า เพราะว่าอากาศยังไม่ร้อนมากแล้วก็รถยังไม่เยอะสักเท่าไหร่ ขับรถขึ้นดอยแบบสบายๆ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้เราก็จะผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ผ่านอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย โอ้โห คนเยอะมากๆเลย แว้นไปกันต่อถนนก็เริ่มลาดชันแล้วนะคะ ใกล้จะถึงดอยแล้วค่ะ ตอนนี้โยก็มาถึงที่ดอยสุเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ
เนี่ยค่ะน้องเอาไปแขวนตรงรั้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะ
ค่ะ สวัสดีน้องๆ ฮัลโหล
นะป้ากิมเปิ้นจะกินกาแฟน่ะ
ตัวนี้หลับสบายเลย พอเราเดินมาถึงด้านบนแล้วเราก็มาต่อคิวซื้อตั๋วลิฟต์ ราคาก็อยู่ที่ 20 บาทเองค่ะทุกคน
นะถ่ายรูปให้
เดี๋ยวก่อน มาบูชาดอกไม้ก่อน ก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันค่ะ ตอนนี้โยก็พร้อมแล้วไปไหว้พระธาตุกันค่ะทุกคน อ๋อ อย่าลืมถอดรองเท้าด้วยนะ ก่อนขึ้นมาไหว้พระธาตุ พร้อมกันหรือยังคะทุกคน เดี๋ยวโยจะพาทุกคนเดินเวียนเทียนพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ เดินเวียนไปทางด้านขวา 3 รอบนะคะ และท่องบทสวดมนต์ไปด้วย 3 จบ เดินเวียนเทียนเสร็จแล้ว เราจะไปถ่ายรูปพระธาตุสวยๆกัน ตอนนี้โยก็ถ่ายรูปกับพระธาตุดอยสุเทพเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยากบอกเพื่อนๆว่าพกน้ำดื่มขวดเล็กๆขึ้นมาด้วยนะคะ อากาศมันร้อนแล้วก็แดดแรงมากๆเลยตอนนี้ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วเดินลงมาด้านล่าง เจอต้นดอกเฟื่องฟ้าพุ่มใหญ่ๆสวยๆ เดินตรงเข้ามาเลย โยจะพาทุกคนไปชมวิวเมืองเชียงใหม่กันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง จุดชมวิวเมืองเชียงใหม่ อากาศลมพัดเย็นดีนะคะ แต่ว่า ดูหมอกควัน มองไม่ค่อยเห็นเมืองเชียงใหม่สักเท่าไหร่ ดูสิคะทุกคน <sighs> กำลังนั่งลิฟต์ลงจากดอยแล้วนะคะ เราจะไปรับรูปที่จ้างช่างภาพถ่ายให้ รูปละ 100 บาท ถ่ายไป 3 รูปเลยวันนี้
ได้มาแล้วรูป <laughs> ตอนนี้ก็จะกลับไปหาของกินกันก่อนนะคะทุกคน
ก่อนอื่นใส่หมวกกันน็อกก่อนนะ เตรียมตัว พร้อมออกเดินทางได้ วันนี้โยจะพาทุกคนไปกินข้าวที่ร้านคาเฟ่ที่ดังที่สุดในตัวเมืองเชียงใหม่กันค่ะ Fern Forest Cafe บรรยากาศเย็นสบายร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งในสวนและบ้านสองชั้น ตอนที่โยเดินเข้ามาก็ต้องจองคิวก่อนกว่าโต๊ะจะว่าง แต่พนักงานที่ร้านบริการดีมากๆเลย ของอร่อยก็ต้องรอหน่อยนะคะทุกคน มาเชียงใหม่ทั้งที โยสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไว้แล้ว แต่ตอนนี้ โยจะพาเพื่อนๆ มาชมเค้กกันค่ะ โอ้ยมันน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยอยากกินทุกหน้าเลย เลือกไม่ถูกแล้ว เอาไงดีอะ ตอนนี้ น้ำลายก็เริ่มเสาะแล้ว เฮ้ย เอาไงเอาไง โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน ฮะ ดูสิคะทุกคน น่ากินทั้งนั้นเลย สดชื่น ต่อด้วย ต้มยำเห็ด อ่ะอีกคำ อร่อย และอันนี้ก็คือเค้กที่โยเลือก coconut cheese pie อุ้ยมันนุ่มมาก มันนุ่มมาก หอมหอมมะพร้าว นุ่มละลายในปากโยแนะนำเลย coconut cheese pie หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว ก่อนกลับไปที่โรงแรม โยจะพาทุกคนมาไหว้พระอีกหนึ่งวัด
ตอนนี้โยก็มาถึงวัด
ราชมณเฑียรอยู่ไม่ไกลจากร้านคาเฟ่ First Forest และวัดราชมณเฑียรอยู่ถนนศรีภูมิซอย 9 ตอนที่โยขับรถมอไซค์ผ่านรอบคูเมืองบนถนนศรีภูมิ โยสะดุดตากับพระพุทธรูปองค์โตๆแล้วก็วิหารคือสวยมาก ว้าว บนวิหารสวยงามมากๆ และเงียบสงบ เข้าไปไหว้พระเจ้าหลวงทันใจกันค่ะทุกคน มาขอพร อธิษฐานกันเลยนะคะ ใจโยก็อยากนั่งชมพระพักตร์พระเจ้าหลวงทันใจนานๆ เพราะว่าสวยงามจริงๆ แต่ก็ถึงเวลาต้องกลับไปที่โรงแรมแล้วค่ะสำหรับวันนี้อิ่มบุญและอิ่มท้องมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วพรุ่งนี้ล่ะ
ดูซิว่าโยจะไปเที่ยวไหนต่อ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง Yoyond Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย